สบายดีทำบุษมส,สบายดีผัดกุ้คนเด้อสบายดีสมองสมบูรณ์นะพี่น้นองเนาะนี่นี่ตอนหักกอดสูงสองหมอกไก่นะพี่น้องพาพี่น้องมาเปลี่ยนบรรยากาศพี่น้องเลยไปพี่พาพีนา่น้องไปเบิ่งเนาะข้างใน,นชีวิตมันจะน้ามาแล้วเออวะวะเฮโยลสบายดีลูก เดวนอนงามแท้เนนี <office> <laughs> uh ่เ <huh>. ฮ้ยปิดเอาได้เหรจ๊ะปิดยังงปิดบ่เป็นวานนี่สบายดีพี่น้องเขียนบรรยากาศบรรยากาศเฮ้ยอ้าองลไปดมึงงนอมืองพี่นอง นอนน่เนอเนาะไปไมรู้เไปไรู้วสบายดีไ่ร้แม่นะถ้ากะตื่นนอนปดในเกิมนะลูกกินขเถวกอนเนาะน้องเอ้ยมาหนักกว่าเกลื่นเขื่อนนี่้อื่เอเ้ยลื่นเลือนี่้องไปลองหาซิ้นซนอดกะน หาละปีหานซุกนอนตายเลยเังาไปก,กินเขายปแบแค่เขาเดี๋ยวพี่น้องเด้อี่เขาจำกันจะงหนี้ขอขอขอ อ๋ออ๋อเป็นอเนื้อขี้นขี้นเจ๊ยบฟอกไหถ้าไปรออิงขี้ได้หมไ้หรือเปล่ไปรออีกนี่ไ้หไปรอนก็รอมีหมอที่หรอได้หมไปะเลยต้งดงไปรอตอนู มากเ่นก oh, no, no. nope. ัมาเลยไม่หลออเลยว่าไปงยังอะรลูกไปหล่อไอ้เจกอีเขายังบูปิดนะเนาะลอไอ้เจกอีเนาะพาไปหลออีกไทมจะป้าไม่นีเด้อมาพิงหงิกข่เลยอาพิงาเออหางยั โอเคแต่ก็ชื่อน้วกินนี่ก็สิกินมิดอยู่พี่น้องปาใหญ่กวาท่อพี่น้องเลยเอนี่ี่าเจ่อ้นี่โอเคสาบได้ยก็เผาได้แล้วเผาห้องกามีหาหาหกยางพี่น้องปาไใก็ท่องพี่น้องเอ้กิกินมดอยู่บนี้จะสเลย เอาไกล่คนเมาที่บองเอ้นนั้นเดินมาคือแลยเอาลยเงี่ยงนตู้เสื้อผ้าว่ะนี่เด็อันมิเวงฟันโดอันนี้ขนมเนี่ยซีูกันขนมนิ่้ามันหนาหนมิดบอ ขนมนี่สองเกาะนึกยิ่งวะยิ่ขนมก็แยาีฟ้านี่้ะยายาซฟันอนู่ง่อยองอมึงมีผู้ดีเนี่ยแล้ผู้อยู่อดยังก็ู้ดีเเลยทางกะยาลูก เตียงขู่พี่น้องแสนซาวขาเตียงเดียวนะกัน, 70, น,นมูลเจ็ดสิบพันเนี่ยว้องไม่ต้อยี่ห้อกันได้พีนน่น้องรึเป่าเนี่ยเันี่ออาขยแบบนี้คือซีเรียสเขาขาวเนี่ยวะลอยเป็นน้ำตาลก็ออกไซด์ไง

Không phải cái gì cho nó có để mà, mà không okay, tham chơi cái vô nó có không à cái phải à

หบพันกี่ตูหายอ่ะอ้าวพูดจะเอาหลพักอ่ะอานนี้หะเอ้ยซิปนีหาเนีเออควรจะจับควรจะเอานี่ครับมาาจะมีท่าวันนี้อ้าวาวันใช่ไปเอาสาครับไห่ข่าวอาไรยังะก็นขอยุหาแค่นี้แค่นั่นส่งกุญแจก่อนออกจากห้อง ขอขอบใจอันคือภาษาลาวรู้ไหมพ่อไปหลอกไอพ่อไปหลอกมันนตงาพาไปหลอกกินนะช่นสแทอีกมืออื่นเนี่ยดูนี่นี่บอนเดพาไปหลอกหอยไปหลอกเอจังรยิหอยเลยาิอยเหน้ยิงหอยนีเกปกติิงหอยเลยนี่น่เยอะนเยอะสิไปกรู่าน้ น่าบ่รู้จะอยากมากบอ๊ะน่าเป็นตัวมีตัวมีในเรียนนี่งในเมืองปนปลาเป็นโตถ้าก็เคยเห็นนิดหน่อยเอาไข่ตกใจแค่ไหนปนปลาปนปลาเหงาเปล่าเป็นโตบ้านหอยบุกเคยปนเป็นโตบอก

นาะทีลูกกินถอดกินเออเนาะออกับท้าลุก็รลอยยังีกถอดลุกหมาเบอรออันนี้ทั้งหนานไอเด็กนะมองบริมันตะลุกก่อยึึหลิดน้ำพอสิบิมันตะลุกน้ำแน่นอะห้าไทพี่น้องเลยใส่บ๊อบปนป้าใตัว ปลาเป็นโตใ่หมเหมาองงปะก็เป็นแกงห่นะก็แกงปลาเลยกงปลาปลาโตบ้าไงเถีเป็นโตเลยจิ้มใส่เลยมาก็แสบเลยเนาะเขาซิบพันก็บเต้มทงดี่ตเออซื้อหาพันขี่ตอามันซิบบ้าเหรานะ้ยเดียเหนะเออเอาโลเทไรซ์ซิ0พันเอาโลหนึ่งวะเต้มถงเด บอกไก่ต oh, okay, ื ày, đấy, ôi, th ่นอะไรเฮยจะพูดสื่อไลน์เนี่ยม่อไลแล้วได้สิพังวะพอแล้วบออิ่มล้กระดูกมันไหมาเนาะมัน้างบ้างบัเฮ้ยไก่วนเือกเนี่ยตาแล้เนี่ยรเหรอ อ้เพื ừ, ่อนอเพื à, à, ่อในกล่องเ่นบอกเพื่อนบอกเทีอกตัวจีนนะเพ็นดมดาวเรื่องอยู่มดมือพื่องเาถามบอกอเขาเอาคิดให้แม่กินทำไม้สินแหงเลยยจะปวดนะินินิมเลยไรนบ่บอกปวดไหมืวนกิมเลากิกับัวขนมนะปวดทันมื่นห่างไงอะ หึ him, oh, mm ันหหเจ็ดโลโอ้ยดใหญ่เลอ้วนอื้ยอุ้ยอยอย่ไปทนเ่าจะออกไปเท่าไงเป็นทางเ่องสิ่ทอดทอดี่เนาะงบผอะไมทอดผงอราแบบที่เราเยเรไก่เนี แตกกันน้องยิ้มก็แหละไหนที่ยูหห้างเนี่ยแต่มันเบได้มันยากาศแล้วบได้ถ่ายคลิปนะเนาะเราไปนะเพื่อนมากินแบบปนเป็นอยังบรรยุห้างถ้ามันม่กินข้าวเจ้าเนาะเนาะข้าพบสิงดานะเพื่อนพยายากินข้าวเนี้ยก็เลยจำเป็นมาตรงเลยไปหลอดสื่ออาหารต้อมาสี่หาห้าเนาะอาหารเพื่อเพื่อเพอเพื่อ่อตลาดก็ฮ่องมาก กบินอะไรโม้ยมานหลอกท้องก็บดเพิ่มนะมับวกเพิ่มมันหิ้วเข่าพี่น้องก็เลยปลาไ่กว uh ่า oh. ท้องไหมเก็บเอาเก็บเอาเอาไม่ใช่หรือเปล่าไม่ใช่อเล่าอะไรพี่น้องกินีหนก็ส่งมาฝากพี่น้องพี่น้องเนาะพอก็มากินหนาพี่น้องเด้ออยู่ดีไม่แห้งกันทุกคนพี่น้อง พ่อกันอยู่ดีมีแห้งจุกปากแข็งแรงนะครับสุขภาพแขงแรงนะาลำดุลตลอดปีตลอดไปนะพี่น้องเด้อดูแลจุกผ่ารเด้อพี่น้องเด้ออากาศช่วงนี้ก็เปลี่ยนแปลงดูวยก็ด,ด๋ยวห่อนเดี๋ยวหนาวพี่น้องพอกันไรคลิปหนาเนะพี่น,อน้องอยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนเด้อสบายดีบสบายดี